สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแกะกล่องจุ่มกัน มีทั้งหมด 3 6 ตัวนะคะ นี่เราอยากได้ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปดูกันเลย เริ่มเอากล่องนี้ก่อนเลยค่ะ จะได้ secret ไหม เอ๊ะหรือมันไม่ต้องปกอยู่แล้ววะเนี่ย ไปดูกล่องกัน ว่าอันนี้น่าจะเป็น secret จริง ถ้าเกิดมันตรงปกมันก็จะเป็น secret ถ้าเกิดมันไม่ตรงปกมันก็จะไม่ใช่ secret ไปดู อันนี้หัวขนมปลา อันนี้หัวปลา อันนี้หัวเป็ด อันนี้หัวกระต่าย อันนี้ก็จะเป็นผึ้ง อันนี้ก็จะเป็นกบ อยากได้กบ อันนี้ที่ 1ที่ 2ที่ 3โอเคนะ ไปดูว่าจะซ้ำไหม หรือว่าจะเป็นตัวอะไร จะได้ secret ตัวปลอมไหม จะตรงปกไหม ไปดู เฮ้ย secret แตก